หลักการนี้นะเขาจะติดผมจะบอกให้ยอดนี้เขาจะติดจากเส้นข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยอดต้นมะม่วงนะครับมะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงที่เพาะเม็ดนะครับน่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะ นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้พันธุ์ดี วิธีการง่ายมาก ตัดตรงนี้นะครับจะ มาอันนี้ด้วยตัดให้เสมอกัน แบบนี้เราจะใช้ยอดนี้มาเสียบตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเราพันไว้ให้เขาติด เราจะใช้ยอดนี้โดยเลี้ยงสองรากวิธีการอันดับแรกเลย พอได้มาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราจะบีบช่วงไหนเข้าอ่าบีบช่วงนี้นะครับ บีบคู่นี้เข้านะ ตรงนี้เราเปิดเลย ตัดตรงนี้เลยนะครับ เปิดเลยครับนี่ด้วยเห็นไหม อย่างนี้นะ เดี๋ยวบีบเข้าก็คือตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ไป นี่ตัดไปเลย นี่ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราบีบปุ๊บติดอ่ะ ทีนี้อันนี้มาเล็งดู ได้นะลึกขนาดนี้ ประมาณนี้นะครับ คือข้อนี้นะครับ แล้วก็ตัดนี่นะเฉียงจึ๊บนี่ หลักการนี้นะเขาจะติดผมจะบอกให้ยอดนี้เขาจะติดจากเส้นข้างในนี้นะครับ เป็นน้ำเลี้ยง อันดับแรกเขาจะติดกาบนี้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้จะประสานกับตัวนี้ข้างใน เพราะฉะนั้นเราต้องปาดให้ถึงตรงนี้ตรงกลางนะครับ ดูจะมีอย่างเงี้ยอ่า ตรงนี้นะครับ ปาดปั๊บนี่ ตัดหลังจากที่เราตัดยอดกิ่งพันธุ์นะครับ เนี่ยเหลาให้เป็นตัว วี แบบนี้นะ วี คว่ำอ่ะ ตรงนี้นะครับ เล็งให้ดีๆนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ให้ ให้แถบหนึ่งติดชิดนะนะ ให้เขาติดกันอย่างนี้นะครับ เสียบให้ลึกหน่อย สุดทีนี้นะครับ เวลาเราเราจับให้เขาแน่นแล้วนะ ตอนนี้สำคัญนะ คือต้องให้เขาอยู่นิ่งๆนะ ให้เขาอยู่ในจุดที่เราต้องการให้เขาติดนะครับ อย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวก่อนพันเลยครับ วิธีการพันเนี่ยแล้วแต่นะใครจะพันเป็นเป็นแผ่นก็ได้ แต่ผมรัดตอนแรกผมจะรัดเป็นเส้นก่อนนะครับ เพราะว่าให้มันอยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยพันเป็นแผ่นลงมา อ่ะเริ่มเป็นแผ่นแล้วนะ รัดเอาให้ตึงๆเลยนะ เล็งให้ดีๆ ให้เขาติดดีๆนะ ยังไงก็ติดอยู่แล้ว เพราะว่าต้นมะม่วงเขาติดง่ายครับ ติดไม่ยาก นี่ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆพันขึ้นไป นี่ อึ๊บนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงยอดเนี่ยนะ พันรอบเดียวไล่ขึ้นไปนะครับ ตรงแผลเนี่ย วนก่อน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำเขาเข้านะ พันมาถึงตรงนี้ ช่วงนี้ดึงให้แน่นๆหน่อย อย่าให้น้ำมันเข้าช่วงแผลนะครับ อย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยเราพันขึ้นยอดอย่างนี้นะ พันนิดเดียว เนี่ยเอาแค่คุมๆยอดไว้เฉยๆอย่างนี้ นะครับ แค่นี้แหละห่อๆ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็บีบๆไว้อย่างนี้ ทีนี้พอหลังจากนี้นะครับ เราใช้วิธีแบบนี้เลย ผมจะใช้นะ วิธีการผมคือผมจะเอาถุง สองคูณหกที่เป็นถุงเพาะนะครับ คลุม คลุมปิดเขาไว้ อย่างนี้ แล้วก็รัดตรงนี้ไว้นะครับ นี่ โดยใช้ตัวตัวนี้แหละรัดเหมือนเดิมนะครับพันไว้ เสร็จแล้ว แค่นี้เองนะครับ เปลี่ยนยอดของต้นมะม่วงทีนี้เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนแบบลักษณะแบบนี้นะต้นคู่อย่างนี้นะ เลี้ยงยอดเดียวเนี่ย จะโตไวมากเดี๋ยวพอติดปุ๊บเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่นะหรือใส่ในเข่งก็ได้เขาจะโตขึ้นมาแล้วเราทิ้งไว้อีกประมาณปีหนึ่งอ่ะเราทำลูกได้เลยแล้วต้นจะไม่ใหญ่ความแข็งแรงสูงมากเพราะว่าคู่นี้เขาเป็นเพาะเม็ด นะวิธีการนี้ดีนะครับนำไปใช้ได้เลยครับ